ลูกค้าคะ รับสะสมแต้มด้วยไหมคะ ตอนนี้มีโปร 10 แถม 1 ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แค่ใช้บัตรสะสมแต้มอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะ เพราะลูกค้าหลายคนเนี่ยมาแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็หายไป แต่สิ่งที่เราควรจะทำเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคือการดูแลเขาเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ควรทำเพิ่มคือการทำโปรพิเศษสำหรับลูกค้าเก่าค่ะ เช่น การทำส่วนลด 10% สำหรับออเดอร์ถัดไปในช่วงเวลาพิเศษให้กับลูกค้าของเรานั่นเอง ติดตามลูกค้าหลังการขาย สอบถามลูกค้าว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง โอเค หรือใช้ระบบสมาชิกทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกพิเศษอ่ะ ตอนนี้ได้แต้มเท่าไหร่แล้วอะ โอ้ ไม่ใช่ระบบสะสมแต้มแบบธรรมดา ร้านค้าไหนกำลังเจอปัญหาแบบนี้ อย่าปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยซื้อครั้งเดียวแล้วหายไป อ๋อ แบบนี้สินะที่ลูกค้าอยากกลับมาซื้อซ้ำ โอ้ย สะสมแต้มดีแต่ต้องมีวิธีดึงลูกค้ากลับมาด้วย มาปรึกษาโค้ชป่อป้อ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้ตัวระบบสะสมแต้ม ช่วยวางแผนออกแบบกลยุทธ์ในการใช้ระบบสะสมแต้ม ดึงลูกค้าขาจรให้เป็นลูกค้าขาประจำ เราทำได้แน่นอนค่ะ